โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็กลับมาอยู่กับเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปผ่อนคลายเล็กน้อยนะ หลังจากที่ทำคลิปเนื้อหาคอนเทนต์อัดมารัวๆนะครับ ก็เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมตั้งใจจะมาสุ่มกาชานิดนึงเพื่อนๆสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โดยตัวที่ผมจะสุ่มนะครับ ก็จะเป็นตู้ตั๋วดำอันนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีทั้งหมด 263 ใบนะ แต่ผมก็จะไม่เปิดทั้งหมดนะครับ ผมกะว่าจะค่อยๆเปิดนะ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดอย่างน้อย 2 การันตี เป้าหมายของผมก็คือจะเปิดหา temesia ครับ และถ้าใครที่ติดตามคลิปผมมาตั้งแต่แรกนะ <laughs> คลิปที่ผมเปิดหา temesia ตัวนี้เนี่ย คลิปนี้ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ temesia หรือเปล่านะ และสำหรับสาเหตุที่ผมมาเปิดหานะครับ เพราะบอสดินแดนความฝันหรือมังกรเนโคตัวนี้นะครับ ตัวละครที่สามารถเอามาเคาน์เตอร์ได้ดีนะครับ ก็คือ temesia นะ เพราะถ้าเพื่อนๆลองมาดู line up นะครับ ตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า เกือบทุกคนนะครับ อันดับต้นๆเนี่ยใช้ temesia เกือบหมดเลยนะ แต่หลังจากการมาถึงของนอมิโคล่านะครับ ตอนนี้เนี่ยบางคนเขาก็เริ่มสับเปลี่ยนเอา temesia ออกแล้วเหมือนกันนะ อย่างเช่นที่ 1 ครับ ที่ 1 ตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ใช้ temesia แล้วนะครับ เขาจะเปลี่ยนมาใช้เป็นเฟรสโต ดิลี่เมแล้วก็นอมิโคล่าแทนนะ อันนี้ก็คือได้คะแนนอันดับ 1 เลยนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่มีเฟรสโตเนี่ยตัวที่ดีที่สุดผมว่า ก็ยังคงเป็น temesia นะ และปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ temesia ของผม อยู่ไหนว่า นี่ครับ ตอนนี้เนี่ยใกล้ปลดเลเวลพัทได้แล้วเพื่อนๆ
成功のために。よしよし、
ขาดเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ
いい子だ。
เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคลิปนี้ผมหวังโคตรๆนะ ว่า temesia จะออกให้ผมนะครับ อ๋อใช่แล้วก็ก่อนเปิดกาชานะครับ เดี๋ยวผมขออัปเดตนิดนึงกับข่าวสารนะครับ พอล่าสุดนะครับทาง Official เนี่ยเขามีข่าวสารอัปเดตเพิ่มเติมด้วยนะ กับอีเวนต์ต่อไปที่กำลังจะมาถึงนะครับ นั่นก็คืออีเวนต์ quest เขาวงกตครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับมันจะเริ่มในวันที่ 26 สิงหาตั้งแต่เวลา 0 UTC ซึ่ง 0 UTC เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นเวลา reset serve หรือเปล่า ก็ถ้าเป็นเวลา reset serve นั่นหมายความว่าจะเริ่มตอน 7 โมงเช้าบ้านเรานะครับสำหรับระยะเวลากิจกรรมนี้มันจะอยู่ยาวไปจนถึง 1 กันยาหรือว่า 1 อาทิตย์นะครับคำอธิบายอีเวนต์ในระหว่างอีเวนต์ให้เราสำรวจเขาวงกตเพื่อรับแต้มเพิ่มเติม และเก็บรางวัลชั้นเยี่ยม โดยการไปให้ถึงหลักชัยแต้มที่กำหนดไว้นะครับ ก็สำหรับอีเวนต์เขาวงกตเนี่ยจริงๆมันเป็นคอนเทนต์ที่เรามีอยู่ในเกมเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคลิกมาที่โหมดต่อสู้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานิดนึง มันจะมีคอนเทนต์เขาวงกตมนตาอยู่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าอีเวนต์ที่ทีมงานเขาบอกเนี่ยน่าจะเป็นอันนี้นะ และบอกเลยการอัปเดตอีเวนต์เขาวงกตเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากเพื่อนๆเพราะตั้งแต่เกมเปิดมานะครับหลังจากที่ผมเล่นมาประมาณ3เดือนอีเวนต์นี้เนี่ยผมได้รับแค่รางวัลเคลียร์ครั้งแรกครั้งเดียวนะแล้วผมก็แทบจะไม่ได้ลงอีกเลยนะครับเพราะมันไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องลงนะรางวัลจัดอันดับแต่ละสัปดาห์มันก็ได้เพียงแค่ฉายาด้วยนะครับมันก็เลยเหมือนเป็นอีเวนท์ที่แบบทำมาให้เราเล่นครั้งเดียวอะแต่ล่าสุดเนี่ยมันกำลังจะมีอีเวนท์ที่จะแจกของเพิ่มเติมแล้วนะครับและผมคิดว่าเผลอๆทีมงานเขาน่าจะเอาวนมาเรื่อยๆนะอาจจะมาเป็นแบบรายเดือนนะครับหรือไม่ก็ถ้าทีมงานเขาใจป้ำจริงๆอาจจะ reset ให้เราทุกอาทิตย์ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว26นี้นะครับเราต้องมารอดูกันอีกทีว่าอีเวนท์ที่มาเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็ของรางวัลที่ได้จะว้าวหรือเปล่านะ อ่ะโอเคก็มาถึงเวลาอันสมควรนะครับเดี๋ยวเราก็มา ลุยกาชาของเรากันเลยดีกว่าเพื่อนๆ ก็ดีเลยนะครับตั๋วดำนะสำหรับตั๋วดำอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมจะมาเปิด2การันตีถ้ามันเกลือนะถ้าไม่ออก temesia แล้วถ้าครบ2การันตีไม่ออกเนี่ยผมจะมาเปิดไอ้นี่แถมเพื่อนๆตู้ถาวรนะเพราะตอนนี้ผมสุ่มอีก10ทีนะครับคือการันตีตัวเกรด S แน่นอนอีก1ตัวนะพร้อมแล้วก็3 2 1ไปครับ มา ขอหน่อยได้โปรด เฮ้ย โอเคครับเดี๋ยวมาตั้งแต่ครั้งแรกเลย จัดไป ขอร้องขี่ม้า ม้า ขี่ม้ามาก่อน cutscene ขี่ม้าเท่านั้นครับฮึบ ตึ๊ดฮึบ
どんな障害も
โอเค
必ず乗り越えてみせる。
เรียบร้อยครับ โอ้ my god temesia เกตโตเพื่อนๆ โอเคครับจบครับเรียบร้อยโอ้โห ออกสมใจเลยนะ temesia อ่ะไหนๆก็ออกเร็วนะครับเดี๋ยวผมมาสุ่มตรงนี้เพิ่มสักหน่อยแล้วกัน ก็สำหรับ line up อ่ะผมก็เอา line up ตามเดิมนี้แล้วกัน โอเคไม่ได้มีตัวอะไรอยากได้เพิ่มนะไปเลยครับรู้สึกว่าวันนี้ดวงมานะ3 2 1มาครับ เอาจริงถ้าเป็นไปได้เนี่ยขอเอรอนก่อนก็ได้นะเอรอนผมอยากปลดเป็นระดับแบบเฮ้ย อ๋ออันนี้การันตีครับตกใจ <laughs> ไม่รู้เพื่อนๆตกใจหรือเปล่า <laughs> ตกใจจริงนึกว่าแบบดวงดีครับไม่ใช่นะอันนี้การันตีอยู่แล้วว่า มาดูกันขอเอรอนได้ไหมอะ เอรอนผมรู้สึกว่าจะมี3หรือ4เศษแล้วครับน่าจะใกล้ครบแล้วไม่ก็โทรานก็ได้2ตัวนี้อยากได้เป็นวิเศษฮึบ
行こう。
โอเคครับ ludovic นะไม่เป็นไร
永遠の果てへ。
ได้เหมือนกัน เอาจริง ludovic ผมก็ใช้ใน PVP 3v3 อยู่นะ แต่ก็
思いついたぞ。
รู้สึกว่ามันใช้ยากอยู่อะ
よし、さ
ludovic โอเคเรียบร้อยนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ผม happy แล้ว ไหน temesia ผมเรียบร้อยโอ้โหบอกเลยน่าจะทำคะแนนได้เพิ่มอีกเยอะนะ
成功の一つ一つの成長が
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมไปลองหวดเลยดีกว่า
かけがえのない宝物だ。
ว่าคะแนนจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับ ก็นี้ครับปลดเป็นที่เรียบร้อยนะ skill สุดท้ายเลอเลิศ plus นะครับก็ความสามารถของมันเนี่ยบอกเลยว่าโหดมากเพื่อนๆเพราะมันสามารถลด defense กายภาพของศัตรูลง 1% สามารถ stack ซ้อนกันได้สูงสุด 6 ชั้นหรือ 6% นั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่า damage ที่เราทำได้เนี่ย มันจะต้องเยอะกว่านี้เพื่อนๆแล้วปัจจุบันเนี่ยผมก็ได้ทำคะแนนได้ถือว่าเยอะที่สุดในเซิร์ฟอยู่นะอยู่ที่ 43,000 ล้านนะครับเซตที่ใช้จะเป็นเซตนี้เลยครับลิลี่เม temesia นะครับสกาลิต้าไลเนียแล้วก็น้องมาริลีนะ โอเคก็มาใช้ทีมนี้แหละเดี๋ยวลองดูว่า damage ลิลี่เมจะเพิ่มขึ้นขนาดไหนนะครับตอนนี้ 23,000 ล้านนะ โอเคไปเลยครับ โอ้โหรู้สึก happy มากอ่ะคือต้องบอกว่าโอกาสมัน1 ใน 5ไงเพื่อนๆเมื่อกี้ แล้วมันออกให้นะ ในที่สุดนะครับตามหามา3คลิปได้สักที ไปเลย ผมว่าอันดับเขตรอบนี้ผมน่าจะติด top 20เลยนะ เอาจริงถ้าบอสตัวไหนที่มันไม่ใช้เฟเลสโตกับ ทารีนอ่ะผมจะได้อันดับดีเพื่อนๆวันไหนที่ใช้คือผมแบบ <laughs> อันดับแบบหลุดมากครับ บอสทารีนนี่คือใครไม่มีนี่คือแบบ damage ต่างจริง โอเค39 ล้านเอ้ย 33,000 40,000 ล้านแล้วนะครับ เหลืออีก10 วิ โอเคมากกว่าเดิมแล้ว นี่มากกว่าเดิมแล้วครับเกือบ 44,000 นะ
完璧な戦い、
ได้อยู่เดี๋ยวอาจจะต้องรีเพิ่มอีกสักรอบ 2รอบนะครับ
栄えある勝利。
ดู damage เดี๋ยว damage ก็เท่าเดิมนะแต่ว่าที่เพิ่มขึ้นมาจริงๆเนี่ย <laughs> คือ temesia ครับ 2,000 กว่าล้านนะครับเป็น 3,500 ล้านนะ ก็ลองดูอันดับเขตหน่อยนะครับ อันดับเขตผม นี่เลยอันดับเขตผมอยู่ top 7นะโอเคครับไม่แย่ไม่แย่วันนี้ถือว่ารอดไปอีก1วันนะครับ
さあ、暁、
โอเคครับก็สำหรับคลิป
挨拶をしなさい。
สุ่มกาชาตั๋วดำคุยชิวๆวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่จะสุ่มกาชาไม่ว่าตู้ไหนเนี่ยยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนโชคดีดวงดีนะครับออกได้ตัวที่ต้องการไวๆเบิ้ล2เบิ้ล3กันไปเลยนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้ครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์
どうしたの？ああ、キャンディーをあげ忘れていたな。
Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の。